ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับ บลจ. ที เอ็ม บี นะครับ TMBAM ปิดเพิ่มอีกสองกองทุนนะครับผมกองทุนธนภัยศาลและก็กองทุนธนพัฒน์นะครับ เมื่อบลจ.ปิดกองทุนอย่างนี้ถ้าเพื่อนๆลงทุนในกองทุนกันอยู่ ควรที่จะแพนิคไปกับเขาด้วยไหมและก็ควรขายกองทุนไปกับเขาด้วยไหมวันนี้ผมจะพา ไปฟังเหตุผลกันครับ ก็ในช่วงเวลานี้มีข่าวใหญ่สำหรับวงการการลงทุนกองทุนรวมบ้านเรานะครับผมนั่นคือการปิดกองทุนถึงสี่กองทุนนะครับของบลจ. ที เอ็ม บี โดยนักลงทุนเร่งขายหน่วยลงทุนทำให้ผู้จัดการกองทุนคิดว่าการเร่งขายแบบนี้ผู้ถือหน่วยโดยรวมจะเสียผลประโยชน์นะครับบลจ. ที เอ็ม บี จึงตัดสินใจปิดกองทุนไม่ให้ทำการซื้อการขายและค่อยๆทยอยขายสินทรัพย์ในราคาที่เหมาะสมและแจกจ่ายคืนให้ผู้ถือหน่วยทุกคนจะดีกว่าเรื่องนี้มีที่มาที่ไปเป็นยังไงและถ้าเรามีกองทุนไว้อยู่เราควรรีบขายด้วยหรือไม่ดูคลิปนี้จบจะได้ความรู้เรื่องสินทรัพย์ทางการเงินไปด้วยในตัวนะครับ เหตุการณ์นี้เริ่มต้นขึ้นจากสภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกที่ชะลอตัวมาระยะหนึ่ง และมาถูกเร่งตัวขึ้นด้วยสถานการณ์โรคระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกหยุดชะงักในทันทีซึ่งกระทบกับทุกธุรกิจทั่วโลก ในโลกของสินทรัพย์ทางการเงินจะแบ่งประเภทแบบง่ายๆได้สองประเภทคือ หนึ่ง ตราสารทุนหรือหุ้นของบริษัทต่างๆที่เรารู้จัก ตราสารประเภทนี้จะเปรียบเหมือนว่าเราร่วมลงทุนเป็นเจ้าของร่วมหัวจมท้ายไปกับบริษัทดังนั้นจึงเป็นสาเหตุให้บ่อยครั้งเราทำให้เห็นราคาหุ้นขึ้นลงอย่างรวดเร็วตามแรงและแนวโน้มของผลกำไรของบริษัท ประเภทที่สองก็คือตราสารหนี้หรือสัญญาทางการเงินสัญญา ว่าจะใช้เงินคืนตราสารประเภทนี้เราจะเป็นเหมือนเจ้าหนี้นะครับผม แล้วก็ มีลูกหนี้มายืมเงินเราและสัญญากับเราว่าจะใช้คืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยตราสารประเภทนี้จะผันผวนน้อยกว่าเพราะผู้ลงทุนจะได้ดอกเบี้ยเป็นงวดๆและได้เงินต้นคืนเมื่อครบกำหนด ทีนี้ตราสารหนี้ยังแบ่งได้อีกเป็นสองประเภทก็คือตราสารหนี้ภาครัฐนะครับตราสารหนี้ประเภทนี้ส่วนมากเรียกว่าพันธบัตรนะครับพันธบัตรจะมีอายุเกินหนึ่งปีนะครับถ้าอายุน้อยกว่าหนึ่งปี ส่วนใหญ่จะเรียกว่าตั๋วเงินคลังนะครับผมซึ่งจะปลอดภัยมากเรียกได้ว่าปลอดภัยกว่าเงินฝากธนาคารซะอีกเพราะว่ารัฐเป็นผู้ค้ำประกันนะครับ อย่างที่สองนะครับ ตราสารหนี้จากภาคเอกชน ตราสารหนี้ประเภทนี้ส่วนใหญ่เรียกว่าหุ้นกู้นะครับผม ซึ่งจะอยู่ขึ้นอยู่กับสถานภาพทางการเงินของบริษัทเอกชนนั้นๆ ถ้าบริษัทนั้นมีฐานะทางการเงินมั่นคง ก็จะได้เรตติ้งที่ดีนะครับ ส่วนบริษัทไหนดูไม่มั่นคงเรตติ้งก็จะต่ำ การดูเรตติ้งที่ลงทุนได้นะครับ ให้ดูเรตติ้งที่เป็น บี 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 ลบขึ้นไปนะครับผม ซึ่งจะเรียกว่า investment grade นะครับ ก็คือ หุ้นกู้ประเภทที่ลงทุนได้นะครับ เป็นเกรดที่ลงทุนได้ ก็จะแบ่งเป็นตั้งแต่ บี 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 ลบถึง บี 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 บวกนะครับ ก็จะเป็น quality lower นะครับผม A ลบถึง A บวกก็จะเป็น quality ปานกลางนะครับ แล้วก็ เอ เอ ลบถึง เอ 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 นะครับ ก็จะเป็น quality high นะครับผม ส่วนที่ไม่ใช่ investment grade นะครับ เราจะเรียกว่า high yield bond พูดง่ายๆว่าเป็นหุ้นกู้ที่ต้องให้ผลตอบแทนสูง เพื่อดึงดูดคนถึงจะมาซื้อ หรือเราสามารถเรียกหุ้นกู้ประเภทนี้อีกชื่อหนึ่งได้ว่า junk bond นะครับ หรือตราสารหนี้ขยะนั่นเอง ประเด็นมันอยู่ที่ว่ากองทุนรวมเกือบทั้งหมดในประเทศไทยจะลงทุนในตราสารหนี้ประเภท investment grade หรือเรียกว่าบริษัทที่มีฐานะมั่นคงอยู่แล้ว ซึ่งในยามปกติจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ตอนนี้สถานการณ์ในช่วงนี้ทุกคนรู้ดีว่ามันไม่ปกติ นักลงทุนจึงเกิดความกังวลแห่ขายกองทุนที่มีส่วนผสมของหุ้นกู้เอกชนอยู่มาก เพราะกลัวว่ามันจะไม่ปกติ ถึงแม้ว่าปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานว่าหุ้นกู้เหล่านี้ผิดนัดชำระหนี้แต่อย่างใด ซึ่ง สี่ กองทุนของบลจ. ที เอ็ม บี ที่ได้รับผลกระทบเรื่องนี้ก็คือ กองทุนธนไพบูลย์ กองทุนธนเพิ่มพูน กองทุนธนไพศาล และก็กองทุนธนพัฒน์ โดยเฉพาะกองทุนธนไพบูลย์และกองทุนธนเพิ่มพูนจะมีสัดส่วนหุ้นกู้เอกชนต่างประเทศอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้คนเร่งขายออกมาเพราะผู้ลงทุนไม่มั่นใจในบริษัทต่างประเทศที่ออกหุ้นกู้เหล่านี้ อย่างไรก็ตามเมื่อผู้จัดการกองทุนเล็งเห็นว่าการเร่งขายในลักษณะนี้จะทำให้ผู้ถือหน่วยลงทุนโดยรวมเสียประโยชน์ จึงปิดกองทุนและเลือกที่จะค่อยๆทยอยขายสินทรัพย์ที่มีอยู่ในราคาที่เหมาะสม จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนมากกว่า เพราะรู้หรือไม่ว่าสี่กองทุนที่กล่าวมาทั้งหมดนี้มีมูลค่าหลักแสนล้านบาท หากที่ทุกคนเร่งขายและได้เงินภายในระยะเวลารวดเร็วก็เปรียบเสมือนโรงภาพยนตร์ที่มีคนดูอยู่เต็มโรงมีประตูทางออกเล็กๆอยู่บานเดียว การที่ทุกคนแย่งกันออกทุกคนก็จะได้รับบาดเจ็บประตูก็จะชำรุดไปด้วย แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่ให้ทุกคนใจเย็นๆนั่งอยู่กับที่และมีผู้ควบคุมดูแลให้คนออกตามสภาวะปกติ ก็จะมีคนบาดเจ็บน้อยลง ประตูไม่ต้องชำรุดเหมือนอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ ถ้าถามว่าแปลกไหมที่ผู้จัดการกองทุนไปลงทุนในหุ้นกู้ต่างประเทศที่เป็น investment grade บอกได้เลยครับว่าเป็นเรื่องปกติที่กองทุนทั่วโลกเขาลงทุนกัน เรื่องนี้จึงไม่แปลกอะไร และถ้าถ้าถามว่าและถ้าถามว่าแปลกไหมที่ผู้จัดการกองทุนตัดสินใจปิดกองทุนเพื่อทยอยขายคืนแบบไม่ต้องเร่งรีบให้เสียราคาก็ต้องตอบว่าผู้จัดการกองทุนทำไปเพื่อผลประโยชน์ของผู้ถือหน่วยลงทุนทุกๆคน ผู้จัดการกองทุนไม่ได้ผลประโยชน์อะไรจากตรงนี้ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่ทั่วโลกทำกันเวลาปิดกองทุน ก็ต้องคอยติดตามกันครับว่าผู้จัดการกองทุนจะทยอยขายและได้เงินมาแจกจ่ายคืนให้กับผู้ถือหน่วยลงทุนทุกๆคนได้เร็วขนาดไหน ในภาวะแบบนี้เวลาที่คืนเงินให้กับผู้ถือหน่วยลงทุนได้เร็วที่สุดก็คือ สิบ วัน อย่างช้าสุดก็คือ เก้าสิบ วัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะขึ้นอยู่กับภาวะตลาดในช่วงเวลานั้นๆด้วย และนอกจากนั้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาธนาคารแห่งประเทศไทยยังออกมาตรการพิเศษให้ธนาคารพาณิชย์ใช้กองทุนที่ลงทุนในตราสารหนี้ประเภท Investment Grade มาค้ำประกันในการขอวงเงินพิเศษจากธนาคารแห่งประเทศไทยได้ ซึ่งก็น่าจะเป็นการรองรับว่าสภาพคล่องที่รองรับการขายคืนกองทุนจะมีเพียงพอในระยะยาว แล้วในตอนนี้ถ้าเราถือกองทุนอยู่เราควรทำยังไง ลำดับแรกควรมาดูกันก่อนครับว่ากองทุนที่เราถือเป็นกองทุนประเภทไหน หนึ่ง ถ้ากองทุนที่เราถือเป็นกองทุนตราสารหนี้ที่ส่วนใหญ่ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล ในส่วนนี้ก็จะปลอดภัยเพราะรัฐค้ำประกันมีความเสี่ยงน้อยมาก สอง ถ้ากองทุนที่เราถืออยู่เป็นกองทุนตราสารหนี้ที่ส่วนใหญ่ลงทุนในหุ้นกู้ของภาคเอกชน ให้ลองเปิดดูตัวอย่างสินทรัพย์ของกองทุนในเอกสารข้อมูลกองทุนดู จะมีชื่อบริษัทที่ออกหุ้นกู้เหล่านั้น ถ้าบริษัทนั้นเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงทำธุรกิจที่มั่นคง ก็ไม่ต้องน่าตกใจอะไร ถึงแม้เราจะไม่รู้จักชื่อบริษัทเหล่านั้น ก็ไม่ต้องรีบร้อนขาย ให้ลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดูก่อนว่าบริษัทนี้มั่นคงไหม ในภาวะแบบนี้การเร่งขายแบบไม่ดูอะไรเลยน่าจะเป็นทางเลือกที่ไม่ดีนัก เพราะจะทำให้เราขายสินทรัพย์ได้ในราคาที่ไม่ดี สาม ถ้ากองทุนที่เราถือเป็นกองทุนในตราสารทุนหรือหุ้น ก็จะแล้วแต่หุ้นที่กองทุนแต่ละกองถือ ซึ่งคิดแบบเหมารวมไม่ได้ บางกองทุนเน้นถือหุ้นปลอดภัย ได้รับผลกระทบน้อยในภาวะวิกฤตแบบนี้ บางกองทุนถือหุ้นที่ได้รับผลกระทบเต็มๆจากวิกฤต และส่วนใหญ่หุ้นที่ได้รับผลกระทบ จากวิกฤตราคาก็จะลงมาเรียบร้อยแล้ว สภาพคล่องของหุ้นก็ยังดูแล้วมีมากพอที่จะรองรับให้นักลงทุนขายได้ ก็ไม่น่าเป็นประเด็นเมื่อเทียบกับโรงภาพยนตร์ก็จะเหมือนกับโรงภาพยนตร์ที่มีประตูหลายบานนะครับสำหรับกองทุนหุ้น เราจะขายเมื่อไหร่ก็ขายได้ เพราะว่าในตลาดหุ้นมีวอลลุ่มที่ค่อนข้างเยอะนะครับ โดยสรุปแล้วสถานการณ์ในช่วงนี้ให้บทเรียนเราหลายเรื่อง การใช้เหตุผลมาประกอบในการตัดสินใจในภาวะนี้จะทำให้เราสามารถผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้อย่างถูกต้อง แต่ถ้าเรามัวแต่ตื่นตระหนกโดยไม่ได้ใช้เหตุผลมาร่วมวิเคราะห์ มันอาจจะทำให้เราบาดเจ็บหนักมากกว่าเดิม ซึ่งเรื่องกองทุนก็เข้าข่ายเหมือนกัน เราไม่ควรที่จะพานิคขายกองกองทุนแบบเหมารวมนะครับ เพราะคนที่จะเสียประโยชน์ไม่ใช่ตัวผู้จัดการกองทุน เขาไม่ได้มาขาดทุนอะไรกับเราด้วย เขาไม่ได้รับรู้ผลขาดทุนไปกับเรา เพราะไม่ใช่เงินเขา แต่คนที่รับรู้ผลขาดทุนจะเป็นตัวเราเองที่ขายกองทุนนั่นเอง สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังจนจบนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ